ลมแรงมากทุกคนดูเดี๋ยวเราปล่อยเดี๋ยวเราจะปล่อยเนี่ย โอเคตอนนี้เรากำลังจะ ทำการสุ่มกาชานะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไปดูกัน โอเคตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท โออิชินะครับก็ โอเคขอกดเลย โอเคมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไง โหไม่ได้ อีกครั้งนะอีกครั้ง ได้แน่นอนเห็นไหม โอเคทั้งหมดนี้ก็จะเป็น QR code นะสามารถสแกนได้พวกนี้ นี่ทุกคนมาดูนี่นะ โอเคไป อันนี้คือผู้ผลิตบริษัท ซัมซุงนะตรงนั้นหันกล้อง โอเคไปต่อ เข้ามาก็จะเป็น ศูนย์ความปลอดภัยนะแล้วก็ทางขวา ไอ้นี่ไงเจอแล้วอันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาเรียกว่าเป็น ไม่รู้
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงานผลิตน้ำผึ้งมะนาวของคุณตันนะครับ ดูครับ เยอะมากๆเลยวันหนึ่ง อันนี้คนแล้วก็ใช้หุ่นยนต์ลำเลียง เขาบอกว่าโรงงานนี้ใช้โรงงานแค่300คน กะเช้า150คน กะกลางคืน150คนครับเป็น300คน ตอนนี้ทีวีอ๋อเราเปลี่ยนเป็นโหมดได้นะครับใช่ขอเป็น home
ปุ่ม home จะเป็นกล้องใหญ่
เราจะไปที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งน่าจะเป็นสายลำเลียงขวด ที่สองนี่ก็โล่งเหมือนกันเลยอ่ะสามนี่เป็นน้ำรสอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะที่เราเห็นนี่น้ำผึ้งมะนาว ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ ของสะสมของคุณตันนะครับ สมัยก่อน ที่หนึ่งนี่น่าจะเป็นถุงยางชีพครับเขาจะมีประวัติบอกวันที่14พฤศจิกายน เราไปกันต่อครับ เพราะเราจะเดินกันไม่ทันแล้ว ตอนนี้เป็นคลังเก็บสินค้าโรงงานโออิชิตัน เนี่ยที่เขาบอกอะว่ามันเป็นโรงงานติดปิดตายใช่ไหมทุกคนครับข้างในนะครับเป็น AI ทั้งหมดเลยแล้วก็ส่งเข้าไอ้ตรงประตูนั้นอะแล้วให้พวกลิฟต์ยุกแล้วก็ไปส่งของ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม อ๋อนี่ไงในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็ QR code แล้วก็อะไรมากมายตรงนี้ ไปกันต่อ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอบความร้อนไม่ใช่ มันคือเครื่องอบความเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการแจกน้ำฟรีนะอันนี้ก็คือ โอเคในส่วนโอ้ยอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะ ส่วนนี้พี่โดนะไม่ใช่ พี่โดเลยเหรอ โอเคตอนนี้เราจะมาทำการรีวิว โออิชินะก็จะเป็นรสชาติของเย็นๆนี่โอเคมาแกะกันเลยนะ โอเคนี่กินเลย รสชาติก็หวานเย็นๆเหมือนเดิมโอเคตอนนี้เรากำลังจะไปสถานที่ต่อไปแล้วก็ ที่เราเข้ามาตอนแรกก็คือเป็นอิชิตันแลนด์อย่าลืมเข้าในอิชิตันลงสามาถึงแล้วโอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัด
สุโขทัยมั้ง
ใหญ่ชัยมงคลนี่คือบรรยากาศของวัดนะ นี่นะอันนั้นคือเจดีย์ใช่ไหม
<laughs> ใช่เหรอ
อันนี้ก็คือคนถือกล้องให้เรา
วัดมีแอร์ด้วยเหรอ
ฮะ มีแอร์ด้วย วัดสมัยใหม่แล้ว
วัดสมัยใหม่
โอเคตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่เจดีย์โคตรสูงอะไปด้วยกันไปลงกัน โอเคนะอันนี้คือบรรยากาศของข้างบน โคตรสูงเลยตอนนี้ตกลงไปไม่ตายนะแต่ว่าพิการ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดสูงสุดของ โลกข้างบนนี้ลมแรงมากนะไม่รู้ว่า เสียงมันเข้าหรือเปล่านะ ลมแรงมากทุกคนดูเดี๋ยวเราจะปล่อยอย่างเงี้ย นั่นนะก็คือเป็นบรรยากาศ ลมแรงมากข้างบนนี้ ไม่เชื่อดู หัวเราดิ หรือไม่ก็ดูจากการจับเราก็ได้เนี่ย โอเคเราจะเดินรอบๆเนี่ยแล้วก็ลงไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปกัน โอเคนะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ นี่มาเห็นไหมเฮ้ยตรงนี้มานั่งเล่นกันโหตรงนี้กลิ่นหญ้าแบบ เราสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะตรงนี้ เฮ้ยเจดีนู่นเจดีอยู่นู่นนะอันนั้นก็จะเป็นเจดีของ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนั้นคือต้นอะไรอ่ะ มันคือต้นคริสต์มาสครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังวัด มันไกลจากจุดที่เราเริ่มเดินมาก เอ้ยมันมาถ่ายมุมนี้ดิ ถ่ายมุมเนี่ย โหโคตรสูง เราจะให้ตากล้องนะครับ เดินขึ้นไปเดินยืนบนนู้นอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวไม่เอา
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นทางซ้ายของวัด หรือว่าทางขวาของพวกเรานะครับ